คุณรู้ไหมว่าเราสามารถเปลี่ยนชีวิต
Attraction
ได้
I think James Allen put it very well in his new book.
โดยสิ้น เชิงภายใน เวลาแค่หก เดือนฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับหกเดือนน่าหรือครับมันน้อยกว่าหนึ่งภาคการศึกษาในมหาวิทยาลัยน้อยกว่าระยะเวลาที่เราเฝ้ารอการขึ้นเงินเดือนประจำปีและน้อยกว่าเวลาที่หลายคนใช้ไปกับการบ่นเกี่ยวกับชีวิตเสียอีก แต่ถ้าผมบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเสียสละเป็นสิบปีเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอย่างอุดมสมบูรณ์ล่ะครับและถ้าผมสามารถพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าพลังในการเปลี่ยนแปลงสังความจริงของคุณนั้นมีอยู่ แล้ว
Has been thinking.
ภายใน ต่อ
He said, you don't attract what you want,
หัวคุณเองล่ะ ครับผมรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ฟังดูดีเกินจริงไปหน่อยใช่ครับ
you attract are.
ผมเองก็เคยคิดแบบนั้นจนกระทั่งผมได้สัมผัสด้วยตัวเองคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยสับสนระหว่างความปรารถนากับการตัดสินใจการปรารถนานั้นเป็นเรื่องง่ายใครๆก็สามารถพูดได้ว่าอยากมีเงินมากขึ้นมีอิสระมากขึ้นมีเวลามากขึ้น แต่การตัดสินใจที่แท้จริงนั้นต้องอาศัยความกล้าหาญครับมันต้องการความมุ่งมั่นจากภายในที่จะเปลี่ยนแปลงอ เส้นทางชีวิต
If you want to attract what you want, you've got to see yourself already there.
ของคุณไปโดยสิ้น เชิงผมจำได้ว่าตอนที่ได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกจากเอิร์ลไนติงเกล
You've got to understand
ขณะที่ผมนั่งอยู่ในสำนักงานของเขาเขามองมาที่ตาผมแล้วพูดว่า ไม่มีความลับอะไรหรอกแค่ตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรแล้วมุ่งมั่นกับมันประโยคนั้นสะท้อนก้องอยู่ในใจผมเหมือนคลื่นกระแทกจนถึงตอนนั้นผมมีความปรารถนาที่คลุมเครือแต่ไม่มีความมุ่งมั่นที่แท้จริงผมอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นผมอยากไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ลึกๆแล้วผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจจริงๆและนั่นคือจุดที่คนส่วนใหญ่ลังออทางไป กี่ครั้งแล้วครับที่คุณบอกตัวเองว่า
That you've already gone. First of all, clearly understand this.
วันหนึ่งฉันจะเริ่มเก็บเงิน
Nothing is created.
วันหนึ่งฉันจะดูแลสุขภาพวันหะ หนึ่งฉันจะเปิดธุรกิจของตัวเองและวันหนึ่งนั้นก็ไม่เคยมาถึงคุณเคยคิดบ้างไหมว่าบางทีปัญหาอาจไม่ใช่การขาดเวลาเงินหรือการสนับสนุนเลยอบางทีปัญหาที่แท้จริงอาจเป็นการขาดการตัดสินใจที่แน่วแน่มาโดยตลอดเพราะการตัดสินใจก็เหมือนกับการออกคำสั่งไปยังจักรวาลและจิตใจของคุณเมื่อคุณตัดสินใจพลังงานของคุณจะเปลี่ยนไปการรับรู้ของคุณจะเปลี่ยนไปและการกระทำของคุณก็ จะเปลี่ยน
That means everything's already here.
ตามไปด้วยผมจำได้ ช่วงหนึ่งที่ผมไม่มีอะไรเลย
It's not in one thing,
ยอ
it's in another. Where
งานของผมไร้จุดหมายกระเป๋าผมว่างเปล่าและผมเชื่อว่าผมไม่มีอนาคต มันเป็น ตอนนั้นเองที่ผมเข้าใจว่าถ้าผมไม่ตัดสินใจอย่างชัดเจน ผมก็จะใช้ชีวิตซ้ำรอยเดิมๆไปตลอดและเมื่อผมตัดสินใจในที่สุดก็ไม่มีแผนที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีการรับประกันใดๆมีเพียงความมั่นใจเดียวเท่านั้นผมจะเดินหน้าต่อไปไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามการตัดสิน ใจครั้งนั้นเพียงอย่างเดียว
the iPhone come from? The iPhone came from a series of ideas
ทำให้ผมมองเห็นโอกาสที่ผมเคยมองข้ามไปก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่ามีเลนอใหม่
that
ถูกวางอยู่หน้าตาของพมลองค์ถามตัวเองดูนะครับว่ากี่ครั้งแล้วที่คุณตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าวันนี้ก็คงไม่ต่างจากเมื่อวานคุณไปทำงานจ่ายบิลทนรถ ดิดแก้ปัญหาและสุดท้ายแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอไปเลยยอสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณโชคร้ายหรือเพราะชีวิตไม่ยุติธรรมแต่มันเกิดขึ้นเพราะยังไม่มีการตัดสินใจที่แท้จริงการปรารถนาไม่เพียงพอการปรารถนาคือการหวัง
individuals entertained in their mind.
ว่าบางสิ่งจะเกิดขึ้น ส่วนการตัดสินใจคือการมุ่งมั่นที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเมื่อคุณตัดสินใจแม้ว่าคุณจะยังไม่รู้ทุกขั้นตอนจิตใจของคุณก็จะเริ่มทำงานแตกต่างออกไปสมองของคุณจะสร้างการเชื่อมโยงใหม่ร่างกายของคุณจะตอบสนองทางกายภาพราวกับว่าคุณกำลังก้าวไปสู่เป้าหมายนั้นแล้วแอ
They kept holding the idea
และนี่ไม่ใช่ทฤษฎีที่ว่างเปล่าครับวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าเมื่อคุณตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมุ่งมั่นกับมันระบบประสาทของคุณจะตอบสนองฮอร์โมนของคุณจะเปลี่ยนแปลงงอและทัศนคติของคุณก็จะตามมาด้วย นั่นเป็นเหตุผล
Till the stuff came to us
ว่าทำไมหลาย คนที่ขาดการศึกษาในระบบหรือความมั่งคั่งสะสม
that enabled them to build their home. The stuff had already been here. Nothing
จึงสามารถเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้มันไม่ใช่เพราะพวกเขารู้ทุกอย่างแต่เป็นเพราะพวกเขาตัดสินใจว่าจะต้องไปถึงจุดนั้นและการตัดสินใจนั้น เองที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงงอทั้งหมดและบางทีตอนนี้คุณอาจกำลังเผชิญกับภาวะที่กลืนไม่เข้าคา ยอมไม่ออกแบบเดียวกับที่ผมเคยเผชิญอยู่การรอคอยสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบการรอให้เงินปรากฏขึ้นการรอให้ใครสักคนเชื่อในตัวคุณแต่วันนั้นไม่เคยมาถึงหรอกครับเพราะชีวิตไม่ได้ตอบสนองต่อการรอคอย
created or destroyed. All science will show defect.
แต่มันตอบ สนองต่อการตัดสินใจเมื่อคุณตัดสินใจมันเหมือนกับว่ามีสวิตช์ถูกเปิดขึ้นภายในตัวคุณมันเป็นจุดที่ไม่มีวันหวนกลับและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือนับจากวินาทีนั้นเป็นต้นไปผู้คนจะปรากฏขึ้นบนเส้นทางของคุณทรัพยากรจะปรากฏขึ้นประตูจะเปิดออกนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่มันเป็นผลสืบเนื่องจากการเปลี่ยนแอร์
Nothing is created or destroyed.
ปลางอภายในของคุณการตัดสินใจที่แท้จริงไม่ใช่การเลือกสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วว่าจะทำอย่างไรนั่นเป็นเพียงการรักษาสิ่งที่เรียก ว่า comfort zone ของ
Everything that is already here.
คุณการตัดสินใจที่แท้จริงคือการ
Our problem is
มองไปยังสิ่งที่
we've got to wait until we see it
คุณยังไม่รู้วิธีที่จะทำให้สำเร็จและแม้กระนั้นก็ยังประกาศว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการและฉันจะทำให้สำเร็จให้ได้นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะ หยุดเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ในชีวิตของคุณเองและกลายมาเป็นผู้สร้างชีวิตของคุณดังนั้นและองค์ไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งดูนะครับว่าคุณปรารถนาอะไรมาหลายปีแล้วแต่ไม่เคยตัดสินใจที่จะละงอมือทำอย่างจริงจังคุณจะยังคงรอให้เวลากำจัดปัญหาให้คุณหรือคุณจะใช้เวลาหกเดือนข้างหน้าเพื่อ
outside before we move inside it.
ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงงทุกสิ่งทุก อย่างเพราะเมื่อคุณตัดสินใจอย่างแท้จริงชีวิตจะตอบสนองและการตอบสนองนั้นมาเร็วกว่าที่คุณคิดทุกสิ่งที่คุณประสบอยู่ในวันนี้เป็นผล
Start dealing with the non-physical
โดยตรงจากภาพที่คุณยึดถือไว้ในจิตใจโลกอพอ ภายนอกไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าภาพสะท้อนของสิ่งที่คุณบ่มเพาะไว้ภายในคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเรื่องนี้และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงยังคงทำซ้ำรูปแบบความขาดแคลนความคับข้องใจและความกลัวพวกเขาเชื่อว่าต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ก่อนจึงจะสามารถเปลี่ยนวิธี
world. It's the invisible world.
คิดได้แต่ความจริง แล้วตรงกันข้าม
It's the world that you can't see through your
โดยสิ้นเชิงครับเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงอภาพยนตร์ที่ใช้อยู่ในจิตใจความจริงก็จะเริ่มปรับตัวเข้ากับความที่ใหม่นั้นสมองไม่รู้วิธีแยกแยะว่าอะไรคือของจริงกับอะไรคือสิ่ง ที่จินตนาการอย่างเข้มข้นมันเพียงแค่ตอบสนองต่อภาพที่คุ นย้ำคิดย้ำทำด้วยอารมณ์นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อใครบางคนจมอยู่กับหนี้สินปัญหาหรือความกลัวความล้มเหลวว่าร่างกายจะตอบสนองด้วยความวิตกกังวลความตึงเครียดและการขาดพลังงานจิตใจสร้างภาพและร่างกายก็ตอบสนองราวกับว่ามันเป็นของจริงผม เคยสัมผัสเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งจนไม่มีวัน
Start to see yourself mentally.
ลืมเป็นเวลาหลายปีที่ผมพกการ์ดเล็กๆใบหนึ่งไว้
You can
ในกระเป๋าโดยมีเป้าหมายของผมเขียนอยู่บนนั้นเมื่อใดก็ตามที่ผมเอามือล้วงกระเป๋าและสัมผัสการ์ดใบนั้นร่างกายของผมจะตอบสนองทางกายภาพราวกับว่าผมกำลังใช้ชีวิตตามเป้าหม หมายนั้นอยู่แล้วมันไม่ใช่แค่กระดาษชิ้นหนึ่งแต่มันเป็นตัวกระตุ้นที่เชื่อมโยงระบบประสาทของผมเข้ากับอนาคตที่ผมเลือกที่จะสร้างเซลล์สมองของผมจะทำงานหัวใจของผมจะเต้นแรง
Given the faculties to do that.
และผมรู้สึกราวกับว่ามันเป็นความจริงไปแล้ว
Use your imagination. See yourself already in possession
การปฏิบัติง่ายๆนี้เปลี่ยนแปลงงบพลังงานของผมตอนละอดทั้งวันโดยสิ้นเชิงและนี่คือส่วนที่วิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องครับงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าสมองจะกระตุ้นวงจรประสาทเดียวกันเมื่อคุณจินตนาการถึงบางสิ่งด้วยอารมณ์ที่รุนแรงเช่นเดียวกับเมื่อคุณประสบกับประสบการณ์นั้นจริงๆนั่นคือเหตุผล และที่นักกีฬาโอลิมปิกใช้การจินตนาการเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมพวกเขาเห็นทุกการเคลื่อนไหวอย่างละเอียดและร่างกายของพวกเขาก็ตอบสนองราวกับว่าพวกเขากำลังฝึกซ้อมจริงๆทีนี้
That will flip your mind onto a specific frequency.
และองค์ พิจารณาในทางตรงกันข้ามดูนะครับว่ากี่ครั้งแล้วที่คุณตื่นนอนมาพร้อมกับความคิดถึงแต่ปัญหาค่าใช้จ่ายที่ต้องชำระความยากลำบากในการทำงานคุณตระหนักไหมว่าสิ่งนี้สร้างภาพยนตร์ในจิตใจที่นำทางอารมณ์และทัศนคติของคุณตนอดทั้งวันได้อย่างไรไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับที่ในวันเช่นนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะผิดพลาดไปหมดคุ นั้นไม่ได้ดึงดูดความโชคร้ายโดยบังเอิญคุณเพียงแค่ตอกย้ำผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์เดิมๆผ่านภาพ ในจิตใจของคุณจิตใจสร้างฉากร่างกายตอบสนองด้วย อารมณ์
On that frequency, the good you desire
และ พฤติกรรม ก็เป็นไปตามนั้นและในที่สุดผลลัพธ์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงงอเพราะสาเหตุรากฐานไม่เคยถูกแก้ไขนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมากจึงดูเหมือนมีชีวิตซ้ำซากพวกเขาพยายามเปลี่ยนแปลงวงจากภายนอกทำแผนการเขียนรายการเป้าหมายแต่พวกเขาก็ยังคงแบกรับภาพความกลัวความล้มเหลวและข้อจำกัดเดิมๆไว้ภายในการเปลี่ยนแปลงงอจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจอย่างหมอ มีสติที่จะป้อนภาพที่แตกต่างออกไปในช่วงเวลานี้เองที่กฎแห่งแรงดึงดูด
Is going to start coming towards you.
จะเลิก เป็นแนวคิดเชิงนามธรรมและกลายเป็น
You will start moving toward it.
กลไกที่ใช้ งานได้จริง
You want to attract what you
ซึ่งแทบจะสัมผัสได้พลังงานที่คุณปล่อยออกมานั้นถูกกำหนดโดยความเข้มข้นของภาพที่คุณยึดถือไว้ด้วยอารมณ์ผมอยากให้คุณละองค์คิดถึงเรื่องนี้ตอนนี้เลยนะครับคุณเคยฝันที่ชัดเจนมากจนตื่นมาเหงื่อแตกหัวใจเต้นแรงและเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมครับนี่พิสูจน์ให้เห็นว่าจิตใจและร่างกายของคุณไม่สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่จริงกับสิ่งที่จินตนาการได้เมื่อมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง องค์ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นในระหว่างการนอนหลับและองค์ จินตนาการดูสิครับ
actually want.
ว่า
You've got to see yourself now already with it.
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ คุณสร้างภาพที่ ทรงพลังอย่างมีสติทุกๆวันการฝึกฝนนี้เปลี่ยนแปลงว่าสภาวะอารมณ์ของคุณเปลี่ยนแปลงท่าทางทางกายภาพของคุณเปลี่ยนแปลงงบพลังงานของคุณและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นผู้คนรอบข้างคุณก็จะเริ่มตอบสนองแตกต่างออกไปโอกาสจะปรากฏขึ้นแนวคิดใหม่ๆจะผุดขึ้นมาความผิดพลาดครั้งใหญ่คือการเชื่อว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงงอก็ต่อเมื่อข้อเท็จจริงภายนอกเปลี่ยนไปมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงครับเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงภาพภายใน
No, it's only a period
นอเมื่อคุณยึดมั่นในภาพที่ละเอียดและเต็มไปด้วยอารมณ์ของชีวิตที่คุณปรารถนาไว้ในตัวคุณความจริง
Moving toward it, it moving toward you, become one.
ก็จะเริ่มจัดระเบียบตัวเองรอบวิสัยทัศน์นั้นและการเปลี่ยนแปลงงอนี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่มันเป็นวิทยาศาสตร์ระบบกระตุ้นการรับรู้ของคุณซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสมองที่มีหน้าที่ในการกรองข้อมูลจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่คุณเคยมองข้ามไปคุณเคยซื้อรถยนต์แล้วจู่ๆก็เริ่มเห็นรถรุ่นนั้นอยู่ทุกที่ไห มะครับพวกมันอยู่ที่นั่นเสมอแต่ตอนนี้ตัวกรองของคุณเปลี่ยนไปแล้ว เช่นเดียวกับเมื่อคุณยึดภาพความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพหรือความสำเร็จ ไว้
That is how it's done.
ในจิตใจโล กรอบตัวคุณก็จะเริ่มแสดงเส้นทางและสัญญาณที่เคยอยู่ที่นั่นเสมอแต่คุณไม่เคยรับรู้ถึงมันณจุดนี้เองที่คุณจะเข้าใจว่าคุณไม่ได้เป็นเหยื่อของสถานการณ์คุณคือผู้สร้างที่กระตือรือร้นทุกสิ่งเริ่มต้นจากจิตใจและภาพที่คุณเลือกที่จะบ่มเพาะคือเมล็ดพันธุ์ที่จะผลิบานในอนาคตของคุณดังนั้น
James Allen was right. You don't get
หากคุณปรารถนาการเปลี่ยนแปลงงอภายในเวลาหกเดือนขอ ให้เริ่มล้างมือมือเดี๋ยวนี้เลยยอเพื่อเลือกอย่างมีสติว่าจะวางอะไรงอบนหน้าจอจินตนาการของคุณเพราะสิ่งที่คุณเห็นภายในคือสิ่งที่จะปรากฏภายนอกอย่างแท้จริงมีพลังที่มองไม่เห็นที่คอยชี้นำทุกสิ่งที่คุณทำในทางปฏิบัติแม้ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณกำลังตัดสินใจอย่างมีสติก็ตามพลังนี้เรียกว่าพาราไดม์มันคือชุดของความเชื่อนิสัยและการปรับสภาพที่ฝังรากลึกซึ่งคุณได้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กจากครอบครัวโรงเรียนสังคมและประสบการณ์ที่คุณสมัครสมาตนอดชีวิตและสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือประมาณ
Are. You've got to become.
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของก่อ หารักธรรมในแต่ละวันของคุณเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติภายใต้การควบคุมของระบบที่ซ่อนเร้น นี้
You've got to realize
ในแต่ละวันคุณตื่นขึ้นมา แล้ว
you hold your mind
ดำเนินชีวิตตามแบบแผนเดิมๆซ้ำซากคุณคิดแบบเดิมๆรู้สึกแบบเดิมๆตอบสนองแบบเดิมๆและแน่นอนผลลัพธ์ที่ได้ก็ย่อมไม่ต่างจากเดิมราวกับว่าชีวิตของคุณติดอยู่ในวงจรที่ไม่รู้จบทั้งๆที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงงอผมเข้าใจดีว่าการถูกจองจำด้วยกรอบความคิดหรือชุดความเชื่อเดิมๆนั้นเป็นอย่างไรผมจำได้ครั้งหนึ่งที่ผมได้รับโอกาส ให้เป็นผู้นำทีมขายนั่นเป็นโอกาสที่จะพลิกผันเส้นทางอา หาชีพของผมไปได้อย่างสิ้นเชิงแต่ในวินาทีนั้นเสียง
It all becomes
เก่าๆ
it's only a period of time called
จากกรอบความคิดเดิมของผมกลับตะโกนก้องขึ้นมาว่า นายยังไม่ดีพอหรอก นายยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องนี้หรอก มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเกือบจะปฏิเสธโอกาสนั้นไปแล้วความรู้สึกไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองนี้ไม่ได้มาจากความเป็นจริงแต่มันมาจากชุดโปรแกรมทางความคิดที่ฝังลึก ซึ่งพยายามดึงผมให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่ผมคุ้นเคยในวันนั้นเองที่ผมตระหนักว่ากรอบความคิดเดิมๆอาจโหดร้ายได้แค่ไหนมันแฝงตัวมาในรูปของความรอบคอบความระมัดระวัง
Got it in Flex Space, and you can talk to somebody about it.
การ ปกป้องแต่ไอ ณความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นเพียงกรงขัง
Got it emotionally, share your feelings.
ที่ขัดขวางไม่ให้คุณเติบโตไปข้างหน้า ผมตัดสินใจที่จะยอมรับความท้าทายนั้นถึงแม้จะมีความกลัวอยู่ในใจและการตัดสินใจในครั้งนั้นก็เหมือนเป็นการทลายกำแพงของรูปแบบความคิดเก่าๆออกไปหนึ่งส่วนมันเหมือนกับการเปิดประตูบานใหม่ในใจผมและจากประตูบานนั้นผมมองเห็นว่าผมสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่าที่เคยคิดบางทีคุณอาจจะเคยประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้มาบ้างแล้วเช่นกันคุณเคยเริ่มและดำหนักมากี่ครั้งแล้วแต่ก็เลิก ไปอย่างรวดเร็ว
It's only a period of time till
คุณพยายามเก็บออมเงินมาแล้วกี่
point. That's called the perpetual transformation.
นักครั้งแต่สุดท้ายก็ใช้จ่ายหมดไปอีกจนได้คุณสัญญากับตัวเองว่าครั้งนี้จะแตกต่างออกไปแล้วกี่ครั้งแต่สุดท้ายก็ยังทำผิดซ้ำรอยเดิมอีก นี่ไม่ใช่การขาดวินัยและไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนอ่อนแอนี่คือการทำงานของกรอบความคิดเดิมๆที่เป็นเหมือนโปรแกรมเงียบๆที่ฉุดรั้งคุณกลับไปสู่พื้นที่ที่คุณคุ้นเคยถึงแม้ว่าพื้นที่นั้นจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็ตามมันก็เหมือนสปริงที่ยืดออกไปชั่วขณะ แต่ก็มักจะกลับคืนสู่จุดเดิมเสมอส่วนที่อันตรายที่สุดของ
That is a law herself.
กรอบความ
See yourself with
คิดเดิมๆก็คือมันทำให้คุณเช หรือว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ทั้งๆที่ความจริงแล้ว คุณแค่กำลังย้อนรอยอดีตซ้ำๆมันสร้างความรู้สึกปลอดภัยที่ผิดๆเป็นเสียงกระซิบกระซาบอยู่ตลอดเวลาว่า อย่าเสี่ยงเลยยอ นายยังไม่ดีพอหรอกมันไม่สำเร็จหรอก และถ้าคุณไม่ตั้งคำถามกับเสียงเหล่านี้คุณก็จะละงอเอ่ยด้วยการเชื่อว่ามันคือความจริงแท้แน่นอน แต่สิ่งเหล่านั้น ไม่ใช่ความจริงมันเป็นเพียงรูปแบบความคิดเท่านั้นและข่าวดีก็คือทุกรูปแบบความคิดสามารถตั้งโปรแกรมใหม่ได้ก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงงกรอบความคิดเดิมๆคือการตระ นักรู้ถึงมันและองค์สังเกตผลลัพธ์ในปัจจุบันของคุณดูสิครับ นั่นคือสิ่งที่สะท้อนถึงโปรแกรมความคิดที่ทำงานอยู่ภายในตัวคุณ โดยตรงไม่ว่าคุณจะบอกว่าต้องการอะไรสิ่งที่ปรากฏขึ้นจริงในชีวิตของคุณคือสิ่งที่กรอบความคิดเดิมๆของคุณอนุญาตให้คุณมีเท่านั้นการยอมรับความจริงนี้อาจจะเจ็บปวดแต่ก็เป็นการปลดปล่อย เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้ถูกลิขิตให้ต้องใช้ชีวิตแบบเดิมๆตลอดไปเมื่อคุณเริ่มใช้ศักยภาพขั้นสูงของคุณทั้งจินตนาการเหตุผลและพลังแห่งความมุ่งมั่น คุณจะเริ่มสร้างภาพลักษณ์ภายในใหม่ตั้ง คำถามกับความเชื่อเก่าๆและรักษาแบบแผนใหม่นี้ไว้จนกว่ามันจะมาแทนที่แบบแผนเดิมในช่วงเริ่มต้นแรงต้านทานจะรุนแรงมากราวกับว่าทั้งระบบในตัวคุณพยายามดึงคุณกลับไปสู่สิ่งที่คุ้นเคยคุณจะได้ยินเสียงนั้นพูดว่ามันเสี่ยงนะมันสายเกินไปแล้วนะคุณไม่มีความสามารถพอหรอกแต่จำไว้ว่านั่นไม่ใช่เสียงที่แท้จริงของคุณมันเป็นเพียงโปรแกรมเก่าๆที่พยายามจะเอาชีวิตรอดเท่านั้นผมได้เจอเรื่องแบบนี้มาแล้วล่ะ หายต่อหลายครั้งจนกล้ายืนยันได้ว่าทุกครั้งที่ผมเผชิญหน้ากับแรงต้านนี้และเลือกที่จะยึดมั่นในภาพลักษณ์ใหม่รูปแบบเก่าๆก็จะอ่อนแองอเรื่อยๆจนกระทั่งสลายไปนั่นคือวิธีที่ผมหลุดพ้นจากความหยุดนิ่งและบรรลุผลลัพธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้และนั่นคือสิ่งที่คุณก็สามารถทำได้เช่นกันเมื่อคุณท้าทายกรอบความคิดเดิมเมื่อคุณยืนหยัดในแบบแผนใหม่ในที่สุดพันธนาการก็จะขาดสะบั้นงอและเมื่อนั้นคุณก็จะปลดปล่อยตัวเอง ให้เป็นอิสระคุณไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตคอ คุณเปลี่ยนตัวตนของคุณเองนี่คือการเกิดใหม่ที่แท้จริงณจุดนี้เองที่คุณจะตระหนักได้ว่าคุณไม่ได้ตกเป็นทาสของความเชื่อเก่าๆอีกต่อไปแล้วแต่คุณได้ตระหนักถึงพลังในการสร้างสรรค์ความจริงที่คุณปรารถนาจะใช้ชีวิตอยู่มีตัวอย่างที่ทรงพลังมากมายที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อใครบางคนตัดสินใจที่จะยึดมั่นในภาพลักษณ์ทางความคิดใหม่ๆแม้ว่าทุกสิ่งรอบตัวจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ก็ตามหนึ่งในตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดคือคุณสตีฟ ฮาวีก่อนที่เขาจะโด่งดังก่อนที่จะได้ออกโทรทัศน์ก่อนที่จะได้รับการยอมอน ฮับเขาได้เขียนรายละเอียดทุกอย่างที่เขาอยากจะสัมผัสประสบการณ์ในชีวิตเขาบรรยายถึงบ้านในฝันที่เขาอยากเป็นเจ้าของเวทีที่เขาปรารถนาจะแสดงและไลฟ์สไตล์ที่เขาอยากจะมีความสุขกับมัน เขายังไม่มีเงินไม่มีโครงสร้างรองรับและไม่มีใครคอยสนับสนุนเลยยอแต่เขามีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและความชัดเจนนี้ถูกเติมพลังทุกวันด้วยการจินตภาพด้วยคำพูดและด้วยอารมณ์ความรู้สึกเขากล่าวราวกับว่าเขาได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วราวกับว่าอนาคตคือปัจจุบันและทีละเล็กทีละน้อยความเป็นจริงก็ค่อยๆโน้มตามวิสัยทัศน์นะ นอในวันนี้สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยดูเหมือนเป็นเพียงความฝัน ที่เป็นไปไม่ได้ได้กลายมาเป็นชีวิตจริงของเขานี่ไม่ใช่โชคนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่นี่คือกฎแห่งความเป็นจริงและในขณะเดียวกันก็อดคิดถึงอีกด้านหนึ่งไม่ได้มีศิลปินนักกีฬาและผู้ประกอบการกี่คนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีความร่ำรวยและโอกาสอันน่าทึ่งแต่กลับสูญเสียทุกสิ่งไปเพียงเพราะพวกเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ที่พวกเขามีต่อตนเองพวกเขามีกรอบความคิดเรื่องความขาดแคลนและการบ่อนทำลายตัวเองอยู่ในใจพวกเขามีเงินหลายล้าน หารดอลลาร์รัดอยู่ในบัญชีแต่ภายในใจพวกเขาก็ยังคงมองว่าตัวเองยากจนไม่มั่นคงหรือไม่คู่ควรและไม่ว่าคุณจะได้เงินมามากแค่ไหนหากภาพลักษณ์ภายในใจของคุณยังคงจำกัดอยู่ไม่ช้าก็เร็วข้อจำกัดนั้นก็จะปรากฏขึ้นมาในชีวิตจริงนี่คือสิ่งที่ทำลายอาชีพที่ยอดเยี่ยมทรัพย์สมบัติมหาศาลและชีวิตที่ดูมีอนาคตสดใสไปแล้วมากมายสิ่งที่แยกผู้ที่ประสบความสำเร็จออกจากผู้ที่ล้มเหลวว่าไม่ใช่พรสวรรค์ไม่ใช่โชคและไม่ใช่แม้กระทั่งการทำงานหนักมันคือภาพลักษณ์ภายในตัวคุณเองต่างหากเพราะร่างกายและจิตใจมักจะเฉือน นาฟังสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นความจริงเกี่ยวกับตัวคุณเสมอการศึกษาที่ดำเนินการในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหลายแห่งแสดงให้เห็นว่าวิธีที่คนคนหนึ่งมองเห็นตัวเองส่งผลกระทบโดยตรงต่อการตัดสินใจทางการเงินสุขภาพทางอารมณ์และแม้กระทั่งสุขภาพกายของพวกเขาผู้คนที่เชื่อว่าตนเองไม่คู่ควรกับความมั่งคั่งแม้จะได้รับเงินก้อนใหญ่มาพวกเขาก็จะตัดสินใจในทางที่ทำให้ตัวเองกลับไปสู่ภาวะขาดแคลนนอกครั้งในขณะที่คนอื่นๆ ที่ยึดมั่นในภาพลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์จะดึงดูดโอกาสใหม่ๆและเพิ่มพูนสิ่งที่พวกเขา มีให้ทวีคูณขึ้นผมได้เห็นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลยยอนำหลักการนี้ไปใช้และเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาได้อย่างสิ้นเชิงและผมก็ได้เห็นผู้คนที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่างสูญเสียมันไปทั้งหมด ในเวลาอันสั้นเพียงเพราะพวกเขาละเลยภาพลักษณ์ของตนเองการตระหนักถึงเรื่องนี้อาจจะเจ็บปวดแต่ก็เป็นการปลดปล่อยเช่นกันเพราะมันหมายความว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ที่จุดใดหรือคุณได้สูญเสียไปมากแค่ไหนคุณก็สามารถตั้งโปรแกรมภาพลักษณ์ที่คุณมีในใจใหม่และเปลี่ยนแปลงอเส้นทางเรื่องราวชีวิตของคุณได้คำถามที่แท้จริงไม่เคยเกี่ยวกับสิ่งที่คุณมีภายนอกแต่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณยึดมั่นอยู่ภายในต่างหากเมื่อคุณตัดสินใจที่จะปรับภาพลักษณ์ภายในของคุณให้สอดคล้องกับอนาคตที่คุณปรารถนาคุณจะเปิดใช้งานพลังงานที่จะเปลี่ยนแปลงสังความจริงในชีวิตของคุณในแบบที่คนส่วนใหญ่จะไม่มีวันเข้าใจนี่คือความแตกต่างระหว่างผู้ที่สร้างชีวิตแห่งความสำเร็จที่ยั่งยืนกับผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่แสนสั้นเพียงชั่วครู่เมื่อคุณเข้าใจว่าทุกสิ่งเริ่มต้นที่จิตใจของคุณและภาพลักษณ์ที่คุณยึดมั่นในตัวเองเป็นตัวกำหนดทุกย่างก้าวในชีวิต ของคุณคุณก็จะตระหนักว่าไม่มีขีดจำกัดใดๆสำหรับสิ่งที่คุณสามารถบรรลุได้และหากข้อความนี้โดนใจคุณและองค์นึกถึงใครบางคนที่คุณคิดว่าเขาอาจจะต้องได้ยินเรื่องนี้ในวันนี้ดูสิครับช่วยแชร์วิดีโอนี้ ให้กับคนคนนั้นเพราะบางครั้งเพียงคำพูดง่ายๆคำหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคนทั้งคนได้เลยยอผมขอขอบคุณที่อยู่กับผมมาจนถึงตอนนี้และผมกำลังเตรียมเนื้อหาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อเปิดกว้างวิสัยทัศน์ของคุณแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ